ได้ไหมพี่ สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx1 ครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องหรือว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับ คือการเช็ครถฮะหลังจากที่ผมไปเล่นสงกรานต์มาประมาณกี่วันวะตั้งแต่ 13 14 15 16 โอ้4วันได้มั้งแล้วก็มีวันไหลอีกก็ประมาณ 4-5 วันคือเล่นไม่หยุดเลยนานๆจะมีเทียเนาะแล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกด้วยที่ผมเอาเจ้า CBR 650R ไปเล่นเพราะว่าแบบเก็บกดมานานแล้วไม่ได้เล่นตั้ง 2-3 ปีมั้งใช่ไหม2 ปีหรือ3 ปีวะนั่นแหละก็เลยแบบมีแบบไปเล่นแล้วก็เบิ้ลเครื่องมั่งอะไรประมาณเนี้ยแบบเสี้ยนคันเร่งอ่ะ นานๆทีแบบ แม่งอยากเอา CBR ไปแบบรอบตัดอะไรประมาณนี้เห็นเมื่อก่อนคนในช่องอื่นเขาเอาไปทำกันเนาะเราก็เลยเอาไปลองมั่งคือมันจริงทุกคนแต่ผลที่ตามมาไม่รู้มันจะมีอะไรมั่งนะครับ1คือรถเลยครับ2คือมันจะมีปัญหาที่เครื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ช่างเช็คดูหน่อยเรื่องที่3คือเรื่องกล้องก็มีแบบปัญหาจุกจิกนิดนึงเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเอาเรื่องรถก่อนมา ถ้าดูในสายตากล้องรถมันก็จะแบบสะอาดนิดนึงใช่ไหมแต่พอผมเข้าไปใกล้ปุ๊บ เริ่มเห็นแป้งแล้ว ขอบแป้งที่ยังติดอยู่คือผมยังล้างไม่สะอาดเลยผมล้างหน้างานเฉยๆไงเดี๋ยวผมจะมาล้างอีกทีนึงก็เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ช่างเช็คก่อนแล้วค่อยมาล้าง แล้ว ที่ผมอยากจะบอกก็คือ เห็นนี่ไหม ปีกผม สังเกตดีๆ มันแหว่งไปข้างนึงเว้ยคือวันนั้นผมโมโหมากเลยมันมีคนคนหนึ่งใช่ไหมเขาเล่นสงกรานต์อยู่ดีๆใช่ไหมอยู่ๆเขาจะวิ่งมาหาเพื่อนเขามั้งแล้วเขาก็วิ่งมาปุ๊บอะวิ่งแบบไม่สนรถผมเลยอะคือวิ่งมาตรงรถผมแล้วก็ ปึ๊กเรียบร้อยปีกผมหักเอ้ย คือถ้ามองในมุมมองผมอะมันมองปีกไม่ค่อยเห็นหรอกทุกคนไอ้ตรงนี้มันบังอยู่แต่คือผมมีแผนในใจนะคือโดนชนมาแล้วรอบนึงอะปีกหักไปแล้วรอบนึงผมก็เลยชะเง้อไปมองอีกอ้าวเรียบร้อยแล้วไอ้คนนั้นมันก็วิ่งหนีไปเลยเว้ยมันชนปุ๊บแล้วมันก็ไม่ขอโทษไม่ส้นตีนอะไรเลยมันก็วิ่งไปเลยคือผมหันไปมองหน้าอยู่แต่แม่งก็มองไม่ทันว่ะเพราะว่าคนมันแบบมันเยอะมากอะแต่วันนั้นผมท้อเลยคลิปผมก็ไม่ได้อัดไว้เพราะว่ากล้องมันต้องมีจุดแบบจุดพักมั่งเพราะว่าอัดตลอดทางคือมันน่าจะหมดแน่นอนไม่น่าพอถึงตอนปิดคลิปไงคือมันไม่ได้มีแค่คนนี้คนเดียวหรอกคือมันมีหลายคนแหละที่เดินไปปุ๊บแล้วแม่งไม่มองปีกไงผมก็เลยหลบหลบหลบให้นั้นก็คือไม่โดนแต่ไอคนนั้นคือแม่งเหี้ยสุดคือวิ่งมาปุ๊บชนกูแล้วมันก็วิ่งหนีไปเลยถ้ามึงมาดูคลิปนี้อยู่นะบอกตรงว่ามึงแย่มาก มาดูสิ่งที่เสียหายกันก็คือนี่เลย GoPro อันนี้เป็น GoPro 7 นะที่ผมเอาไปติด ในมุมมองของ CB อีกมุมมองหนึ่งก็ติดอยู่ตรงไอชิวนี่แหละและประเด็นคือ น้ำมันเข้าเว้ยคือผมก็งงกันว่ามันเข้าได้ไงไอผมก็ปิดตัวล็อกทุกตัวนะแต่มันยังเข้าอ่ะอันนี้คือปกติ GoPro มันจะกันน้ำใช่ไหมแต่อันนี้คือน้ำเข้าเฉย พอน้ำเข้าปุ๊บมันเกิดอะไรรู้ไหมมันเกิดฝ้าเว้ยทุกคนน่าจะเห็นอยู่ตอนคลิปสุดท้ายมั้งที่เล่นสงกรานต์ก็คือไอ้ GoPro ที่มันติดอย่างเงี้ยในมุมมองเนี่ยฝ้ามันขึ้นตลอดเลยเว้ยถ้าทุกคนสังเกตนะมันไม่ใช่แป้งนะมันคือฝ้าเว้ยคือข้อเสียระยะยาวก็คือเวลาผมจะไปอัดคลิปที่ไหนต่อแล้วผมต้องใช้ GoPro 7 ใช่ไหมมันก็จะเกิดฝ้าขึ้นตลอดเลยวิธีการแก้ผมก็ยังไม่รู้ด้วยเพราะว่าผมสั่งมาจาก Shopee แล้วผมจะไปซ่อมแบบศูนย์ขายกล้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ซ่อมให้เข้าใจไหมแต่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้ปกติยังไม่ขึ้นฝ้าผมทดลองมาแล้วผมลองอัดคลิปประมาณสัก 10-20 นาทีอ่ะมันฝ้าก็ยังไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ถ้ามันขึ้นมันจะประมาณ5 นาที5 นาทีมันก็จะฝ้าขึ้นแล้วมาดู GoPro 10 กันอันนี้คือ GoPro 10 นะครับเห็นเลนอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะอันนี้เลนที่ผมสั่งมาสายพิเศษนะประเด็นมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมประเด็นมันอยู่ตรงที่แป้งแม่งเข้าไปอุดตันตรงร่องของ GoPro เนี่ยเห็นขอบไหม เนี่ยขอบสีขาวเนี่ยคือแป้งมันเข้าไปอุดไว้แล้วผมจะ เอาออกจะออกไงวะเนี่ยใครมีวิธีการก็ลองบอกกันได้นะแล้วผมจะถอดเลนให้ดูว่ามันจะเป็นไง อันนี้คือสภาพ GoPro เมื่อถอดเลนเสร็จนะครับใครที่เล่นน้ำแล้วแบบเห็นคนติด GoPro มาแล้วแบบปะแป้งไปแล้วแป้งคงไม่เข้ากล้องหรอกจริงๆคือมันเข้าเนี่ย แล้วมันประมาณนี้เลยเว้ยเนี่ย โอ้โห แล้วผมจะทำยังไงวะเนี่ยคือจะไปแตะหน้าเลนมันก็ไม่น่าได้แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับเลนมากคือมันติดอยู่ที่ขอบกล้องนะแค่นี้แหละ GoPro มีปัญหาจุกจิก2อย่าง ก็เดี๋ยวผมหาวิธีล้างเอาแล้วกันตอนนี้ก็ยังถ่ายได้ปกติน้ำไม่เข้านะ GoPro 10 ยังใช้ได้ปกติข้อเสียของฝ้าขึ้นก็คือเวลาเราจะไปอัดคลิปไหนใช่ไหมเราจะไม่มีความมั่นใจเลยเว้ยเพราะว่าพอเราอัดคลิปนั้นเสร็จฝ้ามันขึ้นแล้วแบบเราจะเสียคลิปเกือบทั้งคลิปนั้นไปเลยอ่ะเพราะว่ามันถ้าเสียจุดหนึ่งอ่ะไทม์ไลน์มันก็จะแบบมันก็จะไม่ smooth แล้วอ่ะคือจะให้ทุกคนดูแบบดูภาพที่ฝ้าขึ้นตลอดนี้ก็ไม่น่าใช่ใช่ไหม มาหมวกกันน็อกกันต่อครับเห็นแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะแต่จริงๆมันก็คิดว่ามันมีปัญหาอยู่ 2-3 จุดอะก็คือเหมือน GoPro นั่นแหละคือไอ้ร่องแบบร่องที่ผมไม่สามารถเช็ดได้แป้งมันก็เข้าไปติดเว้ยแล้วเหมือนจะมีรอยเพิ่มด้วยอันนี้ผมไม่รู้ว่ารอยมันมาจากรอยที่ผมทำเองหรือว่ามีคนแบบปะแล้วเล็บไปขูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเพราะว่ารอยมันเห็นชัดมากเลย เนี่ยจะให้ดูในกล้องมันก็ไม่เห็นว่ามันต้องมาดูแบบหน้างานจริงอะเห็นไหมทุกคน แล้วก็ นี่เลย อะแดปเตอร์ไปเลยครับพอดีว่า <laughs> ผมทะลึ่งติด GoPro แล้วผมก็เอาสกอตเทปพันๆรูๆไว้ไม่ให้น้ำมันเข้าแต่สุดท้ายมันก็เข้าอยู่ดีนะครับ แต่มันน้ำมันก็เข้าช้ากว่าแบบที่เราไม่พันสกอตเทปนะแต่ปัญหามันก็ติดมั่งไม่ติดมั่งแต่ตอนนี้ก็ติดปกติดีนะผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน แล้วอยากจะบอกว่าตอนหลังเอาหมวกไปเล่นเสร็จใช่ไหมพอมันดมกลิ่นหมวก จะเป็นลมใช่ครับคือเวลาผมโดนน้ำแล้วหมวกมันโดนความชื้นใช่ไหมแบบมันสะสมกลิ่นหัวเราแบบเหม็นมากๆแล้วผมเอาไปซักเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กลิ่นกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยโอเคในส่วนของหมวกกับกล้องก็น่าจะประมาณนี้นะครับเนี่ยความเสียหายก็น่าจะประมาณนี้แหละเพราะเดี๋ยวผมพาไปเช็ครถต่อครับ ไป let's go
น้ำมันหมดอีกแล้ว เสียงเครื่องยังดูปกติดี แต่ไม่รู้ว่าไปถึงช่างแล้ว <laughs> อาการจะเป็นยังไงนะ โหยังมีเศษคราบขาวๆอยู่เลย มีคนบอกว่าถ้าเอารถบิ๊กไบค์ไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วเบิ้ลตัดบ่อยๆเนี่ยมันจะเสียอะไรมั่ง ก็อย่างที่ไปอ่านคอมเมนต์มาก็จะมีพวกชาร์จละลายไม่ก็สายคลัตช์ไหม้มั้งประมาณนั้นสายคลัตช์ไหม้นี่น่าจะอันดับต้นๆเลยมั้งเพราะว่าเราเบิ้ลตัดตลอดอย่างนั้นน่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาผมขับเข้ามาในเมืองเนี่ยถนนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่พอเล่นสงกรานต์ปุ๊บแม่งติดยาวถึงนู่นเลยอะ ตรงนี้คือวิ่งไม่ได้เลยเดี๋ยววิ่งเข้าเมืองทีต้องใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงมั้ง
ได้ไหมพี่
ปกตินะ
ปกติทุกอย่าง
ใช่ ก็รอบตัดไอ้พวกน้ำมันเครื่องถ้าไม่ได้เปลี่ยน แต่น้ำมันเก่าอ่ะ ช้ามันจะละลาย ใส่อยู่
เสร็จแล้วครับทุกคน ก็เช็คอาการละน้องไม่มีอาการป่วย สายคลัตช์อะไรยังปกติดีแต่แค่มันขึ้นสนิมนิดนึง ก็เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนวันหลังก็ได้แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ยังใสอยู่ถ้าเอาไปเบิ้ลรอบตัดมันจะมีเรื่องของน้ำมันเครื่องด้วย ถ้ามันดำมันก็ควรเปลี่ยนนะแต่นี่ยังพอได้อยู่เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนไปตอนกี่เดือนวะ ประมาณ2 เดือนที่แล้วเองแล้วผมไม่ค่อยได้ขี่อะไรขนาดนั้นด้วย เดี๋ยวสัก 35,000 โลค่อยมาเปลี่ยนตอนนี้มัน 33,000 อยู่ รู้สึกโล่งใจขึ้นมานิดนึงกลัวมันเป็นอะไรเหมือนกันไม่ใช่อะไรหรอก กลัวเหมือนในคลิปคนอื่นเนี่ยที่แบบสายคลัตช์มันขาดหรือสายคลัตช์ไหม้สายคลัตช์อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ เห็นคนคอมเมนต์แล้วแบบโอ้โห แต่ละอย่างคือไม่เป็นมิตรกับรถผมเลย ผ้าเบรกก็ยังไม่หมดนะฮะแต่จะใช้เบรกหนักมากตอนสงกรานต์เนี่ยเพราะมันรถติดไงเราแบบคึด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 ทั้งเบรกหลังเบรกหน้าเลย แต่ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยมารวบเปลี่ยนทีเดียวเลยดีกว่า ตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น